วันนี้จะพาไปดูอีกหนึ่งครอบครัวที่ประวัติผู้ก่อตั้งน่าสนใจมากๆ จากจุดเริ่มต้นที่ขายของเก่าในเซียงกง จนกลายมาเป็นเบอร์หนึ่งวงการยานยนต์ไทย อาณาจักรของเขามีชื่อว่าสยามกลการ ภายใต้นามสกุลพรประภา จากที่มีคนขอมาเยอะนะครับเรื่องของพรประภา พอได้มีโอกาสเข้าไปศึกษาก็รู้สึกว่าน่าสนใจมาก โดยเฉพาะประวัติของดร.ถาวร พรประภา ผู้ก่อตั้งสยามกลการ เพราะกว่าแกจะยิ่งใหญ่ เขาต้องต่อสู้กับแนวคิดธุรกิจดั้งเดิมของที่บ้าน จนสุดท้ายต้องเอาตัวเองออกมา และความขัดแย้งในพรประภาก็ยังมีให้เห็นถึง3รุ่น ถือเป็นอีกหนึ่งตระกูลที่น่าศึกษา คุณถาวร พรประภาเกิดปี 2459 เป็นลูกคนที่ 3 ตัวเขาเองไม่ได้เริ่มต้นจากชีวิตเสื่อผืนหมอนใบเหมือนเจ้าสัวคนอื่นๆ คุณพ่อของเขาเปิดร้านขายของเก่าที่ชื่อว่าตั้งถงฮวด อยู่ที่เซียงกง แถวโรงภาพยนตร์โอเดียน ซึ่งเซียงกงสมัยก่อน เป็นแหล่งคนจีนกวางตุ้งและฮกเกี้ยน ถนนบริเวณเซียงกงไปจนถึงโอเดียนค่อนข้างสกปรกและมีกลิ่นเหม็น รถที่นิยมใช้ในสมัยนั้นก็จะเป็นรถม้า รถลาก ชีวิตในวัยเด็กของคุณถาวร ถึงจะไม่ได้ร่ำรวยแต่ก็ไม่ได้ลำบาก และชีวิตในร้านขายของเก่าก็ได้ปลูกฝังวิธีการทำการค้าให้กับเขาเป็นอย่างมาก เพราะแม้แต่ตอนที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว เขาก็ยังชอบเล่าให้คนอื่นฟังนะครับว่าเขาจบจากมหาวิทยาลัยเซียงกง ตอนอายุ 10 ขวบ เขามีโอกาสติดตามพ่อไปค้าขายตามต่างจังหวัด ไปมาเกือบจะทั่วประเทศ และพออายุ 15 ปี คุณถาวรก็ได้เป็นพ่อค้าเต็มตัว เรียนรู้ที่จะไปหารถเก่าหรือสินค้ามาประมูลขาย และด้วยความที่เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เขาไม่อายที่จะไปถามตามบ้านเจ้าสัวในละแวก ถามว่าใครมีรถเก่าจะขายไหม ความที่เป็นคนขยัน และยังเป็นเด็กที่มีสัมมาคารวะ ทำให้ได้รับการเอ็นดูจากผู้ใหญ่และเจ้าสัวเป็นจำนวนมาก เขาสามารถเข้านอกออกใน บ้านเจ้าสัวดังๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านกนสูตร บ้านมหาอำมาตย์ บ้านขุนเศรษฐภักดี บ้านเจ้าสัว อื้อจือเหลียง บ้านพันโทหลวงวิเศษสังหาร แล้วก็บ้านผู้ใหญ่ที่เขานับถืออีกมากมาย ตัวคุณถาวรเองสามารถหาซื้อรถเก่ามาทำกำไรได้เกือบทุกวัน และเงินทั้งหมดที่หามาได้ก็จะนำไปให้แม่ ส่วนทรัพย์สินชิ้นแรกที่ซื้อเป็นของตัวเองคือจักรยาน ซึ่งได้ขออนุญาตแม่แล้ว แต่หลังจากที่ซื้อกลับมา กลับถูกพ่อดุและตี เพราะว่ามันสิ้นเปลือง จุดนี้เด็กรุ่นใหม่หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าสมัยก่อนพ่อแม่คนจีนดุมาก โดยเฉพาะเรื่องประหยัด แต่จักรยานคันนี้เอง คุณถาวรยังเก็บไว้เป็นที่ระลึกจนโตและส่งต่อให้ลูกหลาน พร้อมกับติดโครงกรที่บอกถึงการสู้ชีวิต คุณถาวรนอกจากจะเดินทางไปทั่วประเทศเพื่อทำการค้า เขายังมีโอกาสไปญี่ปุ่นเพื่อเที่ยวและดูงานตอนอายุ 20 ปี ซึ่งการไปญี่ปุ่นครั้งแรกของเขาเป็นการเดินทางโดยเรือ ผมนึกไม่ออกเลยนะครับว่าเดินทางโดยเรือไปญี่ปุ่นในสมัยก่อนหน้าตามันเป็นยังไง แต่จากการที่เขาได้ไปญี่ปุ่น ทำให้เขาได้เห็นโอกาสมากมาย เขาเห็นอะไหล่ราคาถูกจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นตลับลูกปืน เครื่องกลึง เครื่องเจาะ สายพาน ทำให้เขาเกิดความคิดนะครับที่จะสั่งซื้อสินค้าเหล่านี้กลับมายังประเทศไทย เพราะสมัยนั้นประเทศไทยเริ่มมีการใช้รถจักรยานยนต์สำล้อแล้ว และจำเป็นจะต้องใช้ตลับลูกปืนเป็นจำนวนมาก การไปญี่ปุ่นครั้งนี้ถือเป็น turning point หรือจุดเปลี่ยนครั้งแรกของเขา เขามองว่าขายของใหม่ดูมีอนาคตมากกว่าการขายของเก่า ธุรกิจค้าขายของเก่าที่พ่อทำอยู่ ขายแล้วก็ไม่แน่ว่าจะมีของเก่ามาให้ซื้ออีกแค่ไหน ผิดกับของใหม่ ที่ถ้าหมดแล้วก็สั่งใหม่ได้ ทริปนั้นเขาไม่รอช้า ตัดสินใจสั่งตลับลูกปืนสายพานเครื่องเจาะเครื่องกลึง ทั้งหมด 43 หีบ ส่งกลับไทยทันที จุดนี้ทำให้เห็นนะครับว่าคุณถาวรมีความคิดเป็นผู้ประกอบการอย่างแท้จริง เป็นคนกล้าได้กล้าเสีย กล้าตัดสินใจ และอย่าลืมนะครับ วันนั้นเขาอายุเพียง 20 ปี และปีนั้นคือปี 2479 และความใจกล้าของเขาไม่ได้หยุดแค่เรื่องการสั่งของ เขายังต้องการปฏิรูปการบริหารร้านขายของเก่าของพ่ออีกด้วย แต่เดาไม่ยากนะครับ นอกจากแม่แล้วไม่มีใครเห็นด้วยกับเขาเลย วันหนึ่งช่วงที่พ่อของคุณถาวรไม่อยู่ เพราะต้องเดินทางไปต่างจังหวัด เขาก็เลยอยากจะลองของนะครับ ด้วยการขายเหมาสินค้าเก่าในร้านไปทั้งหมด เพราะเขาเชื่อนะครับว่าร้านควรจะขายสินค้าใหม่ ถึงแม้ว่าจะกำไรน้อย แต่จะขายได้ปริมาณที่มากกว่า ซึ่งคุณถาวรเอาแนวคิดนี้มาจากปราชญ์จีนที่ว่า ขายมากกำไรน้อย หาน้อยไม่ ขายน้อยกำไรมาก หามากไม่ แต่เมื่อพ่อของคุณถาวรกลับมาถึงบ้าน ไม่ต้องเดากันนะครับว่าแกจะต้องโดนอะไรบ้าง เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง คุณถาวรก็เห็นโอกาสการค้าอีกครั้ง รถสหประชาชาติที่ใช้ในสงครามโลกมีจำนวนมาก เขาจึงเดินทางไปประเทศอังกฤษ เยอรมัน ฮอลแลนด์ และสิงคโปร์ เพื่อติดต่อขอซื้อรถเก่าเหล่านั้น เรียกได้ว่าซื้อเหมาขึ้นเรือมาเลย เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นถึงตัวตนของคุณถาวรได้เป็นอย่างดีในเรื่องหัวการค้า จากความขัดแย้งในแนวทางการบริหารงานในร้านตั้งธงฮวด ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือพี่ชายของตัวเอง สุดท้าย คุณถาวรจึงต้องขอแยกตัวออกไปทำธุรกิจของตัวเอง จุดนี้ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งที่2ของเขา และในปี 2495 บริษัทสยามกลการก็ได้ก่อตั้งขึ้น โดยมีหม่อมหลวงยวง อิสระเสนาเป็นคนตั้งชื่อให้ เป็นการซื้อที่ดินและปลูกเป็นตึก 4 ชั้น บริเวณสนามกีฬาแห่งชาติ ซึ่งในสมัยนั้นยังไม่เจริญ เขาใช้เองเพียงแค่ชั้นล่าง ส่วนชั้นบนก็เปิดให้คนอื่นเช่า เราจะเห็นเลยนะครับว่าคุณถาวรคิดเรื่องการค้าเก่งมากๆ พอแม้กระทั่งจะทำออฟฟิศยังสามารถหารายได้จากค่าเช่าเพิ่มได้อีก และที่ดินที่เอามาทำออฟฟิศก็ยังมี story ที่น่าสนใจ เนื่องจากว่าที่บ้านไม่ได้ต้องการให้คุณถาวรแยกตัวออกมาทำธุรกิจ จึงไม่ได้ให้การสนับสนุนทางการเงิน เขาต้องไปติดต่อตรงกับเจ้าของที่ ซึ่งในเวลานั้นคือคุณนายอุ่น โปสยจินดา เป็นเศรษฐีนีย่านตลาดน้อย ส่วนตัวคุณนายเองก็เคยได้ยินชื่อของคุณถาวรมาบ้างแล้ว ตั้งแต่สมัยซื้อขายรถเก่าจากบ้านเจ้าสัวต่างๆ และด้วยความเอ็นดู คุณนายอุ่นจึงตัดสินใจให้คุณถาวรสามารถผ่อนกับตัวเองได้ แต่ตกลงกันว่า ถ้าไม่มีเงินผ่อนก็จะยึดทุกอย่างคืน ในช่วงแรกของบริษัทสยามกลการยังเป็นการขายรถเก่าของสหประชาชาติอยู่ แต่ก็มีเพื่อนแนะนำให้คุณถาวรลองติดต่อตรงกับบริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศญี่ปุ่น คุณถาวรจึงตัดสินใจเดินทางไปญี่ปุ่น เพื่อติดต่อกับบริษัทนิสสันมอเตอร์ และขอเจรจาเป็นผู้จำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ประเดิมด้วยการสั่งรถบรรทุก 60 คัน และเนื่องจากเขาสื่อสารญี่ปุ่นไม่ได้ จึงทำได้เพียงเขียนตัวหนังสือจีน 4 ตัวให้กับประธานญี่ปุ่น ใจความว่ามีความจริงใจต่อกัน ในช่วง 6-7 ปีแรกของการนำรถบรรทุกเข้ามาขาย ประสบกับการขาดทุน แต่ก็ถือว่าเป็นการบุกเบิกตลาดนิสสันในประเทศไทย ปริมาณรถยนต์เริ่มเป็นที่ต้องการมากขึ้น เมื่อรัฐมีนโยบายพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน โดยเฉพาะการสร้างทางหลวง และการเชื่อมต่อทางหลวงระหว่างประเทศ ในช่วงปี 2503 ถึง 2521 หลังจากความบากบั่นและพยายาม คุณถาวรก็สามารถทำให้บริษัทสยามกลการประสบความสำเร็จ และบริษัทยังถือเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์รายแรกของนิสสันนอกประเทศอีกด้วย ปี 2503 บริษัทสยามกลการและนิสสันก็ได้ถูกก่อตั้งขึ้น เพื่อทำการประกอบรถยนต์ในประเทศไทย ปี 2505 บริษัทเปิดดำเนินงาน มีพนักงาน 120 คน และกำลังการผลิต 4 คันต่อวัน ปี 2507 ก่อตั้งบริษัทสยามยามาฮ่าเพื่อทำการผลิตรถจักรยานยนต์ และภายหลังคุณถาวรได้เปิดบริษัทเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์อีกเป็นจำนวนมาก รวมถึงโรงงานผลิตเครื่องยนต์ โรงงานผลิตชิ้นส่วนตัวถังรถยนต์ โรงงานผลิตแบตเตอรี่ โรงงานผลิตเครื่องปรับอากาศรถยนต์ โรงงานประกอบรถบรรทุก โรงงานผลิตแหวนลูกสูบ โรงงานผลิตไส้กรองอากาศ เรียกได้ว่าอะไรที่อยู่ในรถยนต์ กลุ่มสยามกลการผลิตได้เกือบหมดเลยทีเดียว ธุรกิจที่ทำนั้นไม่ได้ครอบคลุมเฉพาะอุตสาหกรรมยานยนต์ แต่ยังได้ขยายไปทำโรงเรียนดนตรี อย่างสยามยามาฮ่า รวมถึงธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ มีหมู่บ้านสว่างนิเวศ นิคมอุตสาหกรรม และสนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับ ส่วนธุรกิจการเงินก็มีบริษัทประกันภัยสากล บริษัท SMT Leasing บริษัทเงินทุนพรประภา ทำให้สิ้นปี 2530 คุณถาวรมีบริษัทในเครือมากถึง 37 บริษัท ปี 2531 ยอดขายรถยนต์นั่งของนิสสันอยู่ที่ 28,000 คัน ในขณะที่เบอร์หนึ่งอย่างโตโยต้าสามารถขายได้ 39,000 คัน และเบอร์ 2 อย่างอีซูซุอยู่ที่ 31,000 คัน ถือว่าเป็นยุคที่รุ่งโรจน์ของนิสสันเลยทีเดียว ถ้าดูจากจำนวนและขนาดธุรกิจของดร.ถาวรในช่วงปี 2530 คงไม่มีใครปฏิเสธความยิ่งใหญ่ของเขาได้ นามสกุลพรประภา เป็นนามสกุลที่คุณหลวงวิเศษสังหารเป็นคนคิดให้ ดร.ถาวรมีลูกทั้งหมด 13 คน และเมื่อเข้าสู่เจนที่ 2 จะใช้ชื่อนำหน้าว่าพร โดยมีคุณหญิงพรทิพย์เป็นคนขึ้นมารับไม้ต่อบริษัทสยามกลการ ท่านเกิดในปี 2489 และมีอายุ 6 ขวบ ตอนดร.ถาวรเปิดบริษัทสยามกลการ ท่านได้เริ่มทำงานตั้งแต่อายุ 17 ปี ก่อนที่สุดท้ายจะมาจบที่ตำแหน่งผู้บริหารสูงสุดของสยามกลการแทนดร.ถาวร ซึ่งกว่าจะได้ขึ้นสู่ตำแหน่งก็ต้องขับเคี่ยวกับคุณปรีชาพรประภา ซึ่งมีศักดิ์เป็นอา ถือเป็นความขัดแย้งของตระกูลพรประภาครั้งที่2 ถัดจากเมื่อครั้งดร.ถาวรกับพี่ชาย แต่แล้วศึกสายเลือดครั้งที่ 3 ก็เกิดขึ้น ครั้งนี้เกิดขึ้นในกลุ่มพี่น้องของคุณหญิงพรทิพย์ เมื่อคุณหญิงพรทิพย์ถูกปลดจากตำแหน่ง และให้คุณพรเทพขึ้นเป็นกรรมการผู้จัดการแทน โดยมีคุณพรพงษ์และคุณพรพินิจเป็นรองกรรมการผู้จัดการ เมื่อคุณหญิงพรทิพย์และคุณเกษมณรงค์เดชต้องออกมาทำธุรกิจของตัวเอง ซึ่งในเวลานั้นพวกเขามีบริษัทของตัวเองอยู่แล้วภายใต้ชื่อ KPN ซึ่งเอามาจากชื่อย่อของคุณเกษม คุณหญิงพรทิพย์และนามสกุลนั่นเอง KPN มีการดึงคู่ค้าอย่างยามาฮ่ามาอยู่กับตัวเอง หลังจากที่หมดสัญญากับฝั่งบ้านเดิม และมีการทำโรงเรียนดนตรี รวมถึงการจัดประกวดแข่งขันภายใต้ชื่อ KPN อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีการขยายธุรกิจไปยังกลุ่มพลังงาน พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ และอื่นๆ ธุรกิจในกลุ่ม KPN ในปัจจุบันก็ถือว่าใหญ่มาก และมีมูลค่าหลักหมื่นล้านบาท ส่วนศึกสายเลือดครั้งล่าสุด เกิดขึ้นที่บ้านของณรงค์เดชหรือสาย KPN นั่นเอง โดยที่คุณเกษมร่วมกับลูกชายคนโตอย่างคุณกฤษและน้องเล็กอย่างคุณกรณ์ร่วมกันฟ้องคุณนบลูกชายคนกลาง จากกรณีหุ้นของบริษัท Win Energy Holding ส่วนไฮโซพกหรือคุณประธานวงพรประภา ถือเป็นทายาทรุ่นที่ 3 ของพรประภา เป็นลูกของคุณพรพินิจ ปัจจุบันไฮโซพกคือ CEO ของ Reve Automotive เป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ยี่ห้อ BYD ส่วนคุณประไนหรือไฮโซไนแฟนแต้วนักแสดงสาว เป็นน้องแท้ๆของคุณพกนั่นเอง ความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ในทุกครอบครัว ไม่เกี่ยวกับว่าครอบครัวนั้นจะใหญ่หรือเล็ก สิ่งที่สำคัญคือจะป้องกันมันยังไง ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ ฝากช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับว่า กงสีในอนาคตควรจะมีหน้าตายังไง Peace is not the absence of conflicts but the ability to cope with it. ความสงบสุขไม่ได้แปลว่าไม่มีความขัดแย้ง แต่เป็นความสามารถในการจัดการและอยู่กับมันได้มากกว่า ข้อมูลที่รวบรวมมาจากหลายแหล่งที่มา อาจมีบางส่วนที่คลาดเคลื่อนไปบ้าง ก็ต้องขออภัย ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ ฝากพวกเราช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดซับให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า